สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้นะคะกับสิมผ้ามาหาพ่อใหญ่สร้างนะคะ แมงคามเรคคอร์ดนะคะ อย่ามาเบิ่งดูเราอยู่หม่องใด สวัสดีค่ะ
ครับผม
มาตามหายายสร้างไหมคะ
ครับ
คนใดคะ
ผมเป็นแล้วครับ
อ๋อคนนี้ดิ
ครับผม
อ๋อเห็นเสือแมนยูแมนยูมีเสือเพิ่นอยู่เนาะ
มาได้ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสิมาอัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสิมาถามอันแมงข้ามมันไหมคะแมงข้ามเรคคอร์ดไหมคะ
โอ้ครับไม่ยังครับ
มันเป็นแนวไหนคะ
อ๋อครับครับ
ซื้อค่ายดิค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เอากันเอากันได้ยิน
ซื้อค่ายวะติ
ซื้อค่ายครับผมพอด
โอ้แมงข้ามพะนะ
ีจะทำค่ายเพลงครับผม
ครับ
แล้วก็ สิ ปล่อยเพลงออก YouTube ครับผม
อ๋อเฮ็ดเพลงนำผู้ใดคะนี่
ตอนนี้เพลงเรียบร้อยแล้วครับ
ผู้ใดเฮ็ดทำนองอัน
เขียนเรียบร้อยครับผมแล้วก็
ดนตรีให้
น้องดนตรีนี่ ไอ้จอนนี่ครับ
อ๋อพี่จอนนี่มือปราบวะติ
ไอ้จอนนี่เฮ็ดให้เนาะเฮ็ดดนตรีให้ขอบคุณหลายๆได้เด้อขอบคุณครับ ครับผม ฟังเสมอครับนี่เพลงเฮ็ดงานไปน้ำฟังไปน้ำ อันเพลงอีเกิ่งบอก คำสาบานครับของอันอีเกิ่งเนาะครับผม
อืม
วันนี้ก็ทำงานครับ มาไหนครับ
สิขอฟังอันจวดๆจักท่อนหน่อยค่ะ
เป็นเจิดแบบไหนครับ
เพลงอีเกิ่งนี่แหละค่ะฟังซุมือแม่นหรือ
โอ้ฟัง20,000ครับมันปล่อยมา20,000แล้วครับ
อ๋อไปมาสองมือ
ครับผม
ร้องได้บ่ค่ะบัดนี้
ได้ว่าอาจารย์
เป็น FC ต้องร้องได้เด้
เอาท่อนหนึ่งได้อยู่
โอเคท่อนหนึ่งเนาะอันอ๋อนี่นักดนตรีติค่ะ
พอได้อยู่ลองผิดกระจวากันได้ครับ
อ๋อนักดนตรีวะติคนนี้
ไอ้รีบอ่ะ
เอาอีดีแล้ว
อาจารย์ได้ปะ
ลองเบิ่งแล้ว
<laughs> ได้คือกัน จัดไปจัดไป
ผมมีกีตาร์ดิ
เอากีตาร์ให้กีตาร์ให้นี่เอามาซ้อมเสมอนี่
อ๋อ
ฮะ เอาบองนี่เลยเด้
ค่ะมีไหมมีไหมเหรอไปค่ะ
ครับผม บอครับผม
นี่ค่ะไม่
โอ้คือเป็นตาฮักแต่ครับขอบคุณครับ
จะได้บ่ล่ะ
ฮะ ว่ายมันได้บ่ได้กันลองมึง
โอ้อันนี้อาจารย์นักดนตรีวะติ
ลองนี่แล้ว
คุณณรงค์แมงข้ามเรคคอร์ดโอเคค่ะ
อัน ครับผม กะ ก่อนอื่นนะ ขออนุญาต จอนี่นะครับผม พอดี ขออนุญาตเอาเพลงมาลองจักท่อนหนึ่งครับ คำสาบานครับผมพอดีฟังซุเมอร์ครับ ฟังซุเมอร์จน คือสีลองได้ละเนาะ <laughs> เพลงเป็นมวลครับผมขออนุญาตนะครับเด้อ อาจารย์ได้ไหมนี่
ลองเบิ่งแล้วครับ
โอเคอ่ะจัดไป ฝากชีวิตและดวงวิญญาณกับคำสาบานของอ้ายมื้อนี้ บอกว่าฮักฮักเจ้าอีหลี จนเปิดใจ โตอ้ายเป็นแค่เศษดินอยู่ใต้ส้นตีนเฮ็ดหยังบ่ได้ เพลงนี้แห่งถือคิงหลายฝากไปกับสาย เจ็บสำใดเมื่อถึกใจเจ้าป่า นั่งให้สมา คอยท่าแต่ดวงอีเกิง เอาเลิกกัน แล้วบ่ยามคิดพอได้แต่ซ้อมเบิ่ง นั่งให้ ดวงอีเกิง คอยซับ น้ำตา โอ้
โอ้ทำนี่ก่อนนะครับเด้อ
ย
ฟัง2-3 มื้อนึงเนาะโอ้กับห้องได้แล้วซ้ำนี้ก็ดีแล้วนะคะ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ
อ่ะฝากแม่งข้ามนะคะ
ฝาก ค่ายนะครับผมค่ายไม่น้องไม้นะครับผม
ขายไม่
ค่ายแมงคามครับผม
น้อยๆ
กะสีสั่งผลงานมาให้ดีที่สุดนะครับผมก็ได้ทีมงาน มาซอย ทีมงาน กันเองนะครับผมเฮ็ดแบบกันเองกันเองครับ สไตล์บ้านๆนะครับผม จะ ขอฝากกันหน่อยนะครับเด้อ แล้วก็ขอฝากเพลงอาจารย์นี่น้ำแน่ครับ คำสาบานพานิเกินครับผมม่วนมวนฟังเมื่อ20 รอบแล้วครับอยู่นี่ครับ เหตุงานไปน้ำทำไปน้ำ ฟังไปน้ำครับผมเบิดมือครับผม แล้วก็